สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ทุกคนเด้อ สิได้ขนข้าวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มาหลายคนหั้นนี่ สิขนข้าวซุมว่าสิไปเคาะนี่แหละ สิไปขนไว้โฮงฮำ เพราะว่าอยู่โฮงฮำหั่นมันแห้ง มันจั่งบ่เทื่อคันฝนตกมันก็สิบ่ฮำมันหั้นนะ ดมมาสองมื้อนะ บ้านนี่ก็คิดว่าฝนสิตก มันเป็นครึมๆ สิไปขนบาดนี้ ให้จอนนี่เอาแพไปปูเบิ่งก่อน ไปปูเบิ่งแล้วก็มาขนใส่ว่ามันสิได้แพตัวใดกว้างบ่กว้าง บัดพ่นหั่นคิดว่าสิมาพ่นอยู่นี่แหละ ใกล้โฮงฮำ พอได้เอาเฟืองเข้าโฮงฮำ อีแม่ลาวบอกว่าให้เอาเฟืองมาไว้โฮงฮำ ปีนี้ขนเฟืองไว้โฮงฮำแหละ นี่ว่าสิขนข้าวมากองอยู่นี่บัดนะ พอได้พ่นปิ่นไปหาโฮงฮำ บัดขนเฟืองเข้ามันก็สิง่าย ไคแต่ว่ามีหลายคนมื้อนี้ แต่ว่าสิมาจักมื้อ ประมาณจักมื้อจอน ประมาณ 2 มื้อก็เมือแล้ว เพราะว่าพี่ตาลลาวก็ฟ้าวเวียกเนาะเนี่ย ฟ้าวเวียกฟ้าวงานเนาะ ทันได้ปัดอีก จอน กูลืมเอาไม้พลอยมาปัด สิเอาพลอยมาปัดอีกก่อนจักหน่อย นี่แหละพี่น้อง อยู่โฮงฮำนี่แหละ โฮงฮำเฒ่าลาวผูกงัวแล้ว แต่ก็เมี้ยนขี้มันก็มื้ออยู่ดอก เอาพลอยมาปัด ไปเอาเฟืองไว้จอน เฟืองอยู่ท้องเถียง หามาปัด ลืมเฟือง จอนนี่ไปเอาเฟืองก่อน จักสองมัดสามมัดก็ได้ เดี๋ยวก็สิมาเคาะข้าวอีกนี่พี่น้อง มันจั่งโล่งดี นี่ เพราะว่ามีหลายคนนี่ มื้ออื่น บางทีก็มื้ออื่นสิพากันเคาะ เคาะพอได้ให้น้องอันไปสี สีโฮงสีอยู่เฮือนลองเบิ่ง ถ้าสีบ่ได้ก็เอาไปสีโฮงสีใหญ่เขา เพราะว่าข้าวกินก็ใกล้สิเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไคแต่ว่าพวกเพิ่นมา มาก็มาบ่ดนดอก สองสามมื้อ เพราะว่าพี่ตาลลาวก็ติดธุระลาวนำ ก็ฟ้าวนำ ป้า ความลมพี่น้องเอ้ย ลมแท้ลมบ่า เตรียมลงขนข้าวเลยเด้อบาดนี้ ขนข้าวมัดข้าว มื้อนี้หลายคนสิไวดอก มัดแล้วก็สิได้เกี่ยวนำ เพราะว่ามันหลายคนนำ มัดแล้วก็ขนซอยกันแล้วก็ฟ้าวเกี่ยว ป้า ลมดี บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยนี่ ปัดเรียบร้อยพี่น้อง ปัดแล้วก็ปูผ้าแล้วก็สิเอาข้าวมากองมานี่ ข้าวซุมสิพาดนี่ สิไปขนก่อนบาดนี้ ค่ะทีนี้ แต่ว่าบัดข้าวพ่นหั่นก็สิไปกองไว้ข้างหน้าตัวนั้น ทางย่างเข้ามา พอได้พ่นมาเข้ามานี่เลยนะ สิกองไว้หั่น แต่โฮมกองข้างหน้าก่อนจั่งสิมากองไว้ข้างหน้านี้ กองไว้ กองไว้ แล้วก็สิมาพ่น ว่าพ่นสิมาพ่นอยู่นี่แหละ มันจั่งสิพ่นเข้าโฮงฮำเลย ก็สิตัดไอ้ง่านั่นออก ง่ากระถินตัวนี้ก็ง่าเปื่อยออกจักหน่อย พอได้พ่นซะ พ่นเด้งเข้าไปหั่นเลย ไปพี่น้อง เตรียมไปขนข้าวก่อน ไป ลมอีหลี ลมซ้ำมื้อวานนี่ วานนี่ลมมาแล้วก็มืด มื้อนี้บ่ทันได้มืด แต่ว่ามันทันได้ค่ำบ่ มันหากะบ่ายโมง มันก็เด้อ หากะมืดซ้ำนี่ สิลงมัดข้าว เตรียมขนข้าวก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ผู้มัดก็มัด ผู้ขนก็ขน ว่าขนน่ะก็สิเกี่ยว ไป ความลมพุ่นน่ะติพุ่นน่ะเอ้ย ก่อสร้างไฟจุนี่ สัตว์ลมไปลมดี ขนสิเบิดเด้อพี่น้อง มาลุ่มๆ ใส่กันคาวเดียวเนาะ คันหลายคนก็คาวเดียว <laughs> วานนี้ขนผู้เดียวก็เหิงเติบ <laughs> ก็ค่ำ วานนี้ขนผู้เดียว
หลายคนถือผู้ละเล็กละน้อย
เนี่ย นี่ผู้ละเที่ยวผู้ที่เบิดแต่นี่ ก็ไปรุมมัดอีกคาวเดียว แม่น แต่ว่าซุมมัดหั้นสิบ่ได้ขนแบบนี้เด้อ สิกองไว้เป็นหม่องพี่น้อง เพราะว่าตัวนั้นสิพ่น นี่หลายเติบ คนละเที่ยวละเที่ยวก็สิเบิดได้นี่พี่น้อง นี่เนี่ย คันหลายคนเฮ็ดหยังก็ได้เอาไว้ คันคนเดียวก็ช้าเติบ โอ้ นี่ มาแล้วทางนั้น ผู้ที่เบิดผู้ละเที่ยว ผู้ละหอบบ่หลายส่ำนะ แต่ว่าพาดมื้ออื่นนี่ก็สิบ่เถิงดอก คาวเดียวก็สิแล้วละ เพราะว่ามันหลายคน ขนอีกก็เด้อพี่น้อง ผู้ละเที่ยวนี่มันเบิด เบิดแล้วก็สิพากันไปมัดบัดนี้ ไปมัดตัวนั้นหั้นสิขนกองคันนาเป็นหม่องเป็นหม่องเนี่ย เป็นจุด บัดแล้วเบิดท่งเฮาจั่งขนรวมไป ไปกองบัดสิพ่น ขนอีกก่อนเด้อ ผู้ละเที่ยวผู้ที่เบิดนี่
คันนาเฮาใหญ่อยู่ เอาเนาะ
ขนเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นจั่งสิพากันเคาะกันพาด พาดพอได้ให้น้องอันไปสีนี่แหละ แต่ว่าถ้าเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบ มิ่นมาเด้อพี่น้อง
มันแห้งเลยเนาะ
แห้งได้สองแดดแต่บ่หาแต่ตากอีก มีแต่ไปสีเลย เฮาพาดเรียบร้อยแล้วก็บ่หาแต่ตากอีก เพราะว่าข้าวเฮาตากสองแดดแต่ สามแดดมื้อนี้ก็พอดีแบบว่า ไปสีเลย บ่หาแต่ตากอีก แต่ว่าสิกรอบโพดบ่จัก ลองเบิ่งสีโฮงสีหน่อย มันสิเป็นจั่งใด ยังสีได้บ่อันโฮงสีเฮา มันสีได้อีกเนาะ แต่ว่านี่แหละ ส่ำนี่แหละ บ่เถิงไฮ่หนึ่งเด้อ บ่เถิงเคิ่งไฮ่ส่ำนะ ไฮ่นามันใหญ่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้จักสอบ บัดพ่น บัดพ่นเนาะ บัดเคาะ ไป ไปหามัดบัดนี้ มัดแล้วก็ขนกองไว้คันนาแบบมื้อวานนี่ได้ตัวนั้น นี่แหละพี่น้อง สนนาไฮ่หนึ่ง สนหนึ่งบ่เถิงเคิ่งไฮ่ เพราะว่าข่อยมัดใหญ่แนววานนี่ข่อยกองไว้คันนานำ ตัวมัดใหญ่หั่นข่อยกองไว้คันนา เพราะว่าซุมมัดใหญ่หั่นสิเอาไว้ ຊິເອົາໄວ້ພົ່ນ ເອົາພົ່ນ ຄິດວ່າຊິມາພົ່ນແຖວນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ເຟືອງເຂົ້າໂຮງຮຳໄວ້ ບັດພົ່ນ ແຕ່ຊຸມອັນນັ້ນ ບັດກ່ຽວແລ້ວເບິດ ຈັ່ງຊິຂົນໂຮມກັນ ຄືຂອງເຂົາຫະ ເຂົາໂຮມໄວ້ຄັນນາ ຄັນນາ ບັດກ່ຽວແລ້ວເຮົາກໍຈັ່ງ ກ່ຽວແລ້ວເຮົາກໍຈັ່ງຂົນມາໂຮມກັນ. ນີ້ຄັນມີອັນນີ້ໃສ່ຊາເລ້ງຂົນກໍງ່າຍແລ້ວນີ້ ຫຼືວ່າລໍ້ຂົນກໍງ່າຍ ເພາະວ່າຄັນນາເຮົາມັນຄັນໃຫຍ່ ແຕ່ລະຄັນເດ້ ແຕ່ລະຄັນມັນຄັນໃຫຍ່ເດ້. ຂົນມື້ວານນີ້ຜູ້ດຽວກອງໄວ້ນີ້ ກ່ຽວມື້ວານນີ້ ກໍຊິກອງໄວ້ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ກອງແຄມມັນບັກນີ້ ບ່ອນພີ່ຕານຢືນຫັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງກອງໃສ່ຫົນທາງ.
ບໍ່ໄດ້ກອງໃສ່ຫົນທາງ ກອງໃສ່ຄັນ ເອີ ທາງໜ້າກໍໄດ້.
ຄັນທາງກາງກໍໄດ້ບັດນັ້ນ.
ເອີ ຄັນທາງກາງ.
ອັນນີ້ເຮົາກໍຂົນເບື້ອງ ຂົນເບື້ອງແຄມທາງວ່າຊັ້ນຊະ.
ຂົນຕາມທາງໃຫຍ່.
ທາງໃຫຍ່ ເວລາຂົນມັນກໍງ່າຍ. ໄປມັດເຂົ້າອີກກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄປມັດເຂົ້າກ່ອນ. ມັດເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ມັດເຂົ້າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ມັດເຂົ້າກໍລົມ ລົມ ໜ້າຂ້າງກັນ ເຂົາເປີດເພງແບບໄດ້ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ. ໂອ້ ເນາະ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ ເຂົາເປີດເພງທາງນັ້ນ. ນີ້ແຫຼະ ຊິຄືວ່າຊິກອງມານີ້ແຫຼະນີ້ ອັນ ກອງມານີ້. ເອີ ບັດນັ້ນກໍຄັນນັ້ນ ບັດນັ້ນກໍຄັນນີ້ ໂຕນີ້ ເວລາຂົນມັນຊິງ່າຍ. ເອີ ອີນັ້ນຂີ່ເດີ. ມັດເຂົ້າກັນເດີພີ່ນ້ອງ ລົງມັດເຂົ້າສາກ່ອນກັນໃຫ້ມັນແລ້ວ ເທິງມັດເທິງຂົນນີ້ແຫຼະ ໂຮມໃສ່ກັນ.
ແຈກທອງກັນແລ້ວ ທອງ
ນີ້ ມັດໄດ້ເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ ຊິແລ້ວເດ້ ຍັງໜ້ອຍດຽວກໍແລ້ວ ເພາະວ່າມັດຫຼາຍຄົນ. ນ້ອງອັນກັບທ້າວຈອນຂົນ ອັນກັບຈອນຂົນ ເພາະວ່າພວກຂ້ອຍສາມຄົນມັດ ຈອນກໍມັດນຳ ຂົນນຳ ຖ້າມັດບໍ່ທັນ. ປ້າ ບັນຍາກາດດີອີ່ຫຼີ ລົມບ່ອຍໆ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ. ມັດແລ້ວ ຂົນແລ້ວ ຈະພາກັນໄປກ່ຽວອີກ ຊ້ຳແລງ ຊ້ຳຄ່ຳ ຊ້ຳໃນເມືອບ້ານ. ຫຼາຍເຕີບ ຈອນນີ້ຂົນຢູ່ທາງພຸ້ນ ໄປກອງໄວ້ເປັນຈຸດເປັນຈຸດພີ່ນ້ອງນີ້ ກອງໄວ້ເປັນໝ່ອງເປັນໝ່ອງ ບັດແລ້ວເບິດທົ່ງ ເຮົາຈັ່ງຂົນໄປລວມກັນແລ້ວກະພົ່ນຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ປ້າຍ ຄວາມລົມ ເຮັດວຽກ ຄັນມັນລົມຈັ່ງມັນກໍບໍ່ຮ້ອນ ມັນກໍບໍ່ເມື່ອຍປານໃດ. ແຕ່ວ່າຄັນແດດນີ້ແມ່ນພຸ້ນແຫຼະ 3 ໂມງພຸ້ນໄດ້ລົງເຮັດວຽກ. ອັນນີ້ລົງແຕ່ບ່າຍໂມງພຸ້ນ ບ່າຍໂມງ 10 ບ່າຍໂມງ 20 ນີ້ໄດ້ລົງ. ໄຮ່ນັ້ນກໍຂົນຮຽບຮ້ອຍ ໄຮ່ຕົວວ່າຊິເຄາະ ນີ້ຫຼາຍເຕີບໄປເດ້. ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດ ລົມເຢັນນີ້ເຮັດວຽກບໍ່ເມື່ອຍ. ລົມໜາວນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຮອດຍາມໜາວເດ້ ຮອດຍາມໜາວເຕັມໂຕໄດ້ນີ້ ເພາະວ່າແຕ່ລະມື້ຕື່ນເຊົ້າມານີ້ໜາວໜາວ ສອງສາມມື້ລຽນນີ້ໜາວແຮງ. ລົມເຢັນດີ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ.
ຂົนเรียบร้อยพี่น้อง คราวเดียว หลายคน ขนมากองมัดซอยกันเนี่ย ก็ขนซอยกันเนี่ย ก็มากองใบนี้มานั่น ให้น้องอัน ขนซอยกันนั่นแหละ คันมีรถไถก็เอารถไถขนไปใส่กองพู้น แล้วก็นี่ เป็นกอง เป็นกอง เช็ดเป็นกอง บ้านนี่เขาขนกองหันอยู่นะ ให้ผู้เดียว ขนบ่หลายบ้านนี่ เพราะว่าเกี่ยวบ่ได้หลาย ป้า ได้หลายเติบพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันแล้วไฮ่แล้วนี่ ไฮ่หนึ่งบ่ทันเบิด บ่ทันเบิดไฮ่ซ้ำ เพราะว่ายังอีกดอนหนึ่ง บ่ได้เกี่ยวมันแล้ว ว่าสิเกี่ยวแล้วไฮ่มึงเวทนี่ก็เมื่อย พากันเมื่อยก่อน ก็บ่เบิดไฮ่หนึ่งซ้ำนี่ นี่หลายเติบ นี่ พากันพักผ่อนแล้วจังสิ พักผ่อนอีกจะต้องพาลงกันเกี่ยวบัดนี้ ขึ้นพักผ่อนนะพี่น้อง มึงยายพากันขนมัด พากันพักผ่อนบัดนี้
ดึงจนเลือดออก
ใช่ จะดึงแฮงได้เฮ้ย
ลืมข้าว ลืมข้าว
ใส่ดึงแฮงๆ แต่ว่ามือมัดน้อยเขายังดึงเอาแขวดึงได้ มือนั้นมัดน้อยๆ ค่ะ
ดูดิ
เฮามัดเฮาสิเคาะ เฮาอยากให้มันแน่นแน่
ให้มันแน่นเนาะ
เออ เฮาอยากมันดูดไปดาเคาะ อันนี้มัดพ่น มัดพ่น
แน่ ลืม
ปีใหม่สิมาให้ทันเฮาบ่จักเนาะ
มาทุกหน้า ฮะ
ขึ้นมาพักผ่อนแล้วก็พากันลงอีก พากันลง
อ๋อ
ลงเกี่ยวอีก พักผ่อนกันจักหน่อย แต่ว่าข้อยสิลงไปเอาควายขึ้นมาผูกอยู่เทิงก่อน มันเกี่ยวได้หลายเติบแหละ ไปเอาควายมาผูกอยู่เทิงก่อนเด้อ ลงมาเอาควายหัวนาพี่น้อง เห็นนก บางเที่ยงลงมาเอาควายกินน้ำ นกหลายหลาย ลืมถือโทรศัพท์ลงมา แต่ว่า นี่บินได้ บินได้ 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 สองสามตัว บางเที่ยงนี่เป็นกลุ่มนี่พี่น้องเอ้ย มันลงมาไฮ่นา ลงมาน้ำ บ่อนควายอันนี้นะ บ่อนผูกควายนี่ เป็นจุ่มอยู่งามงาม ย่างมาไกลๆ แล้วบางหันมันบ่เห็น มันกับคอยบินไปนี่ อันนี้เด้ บัดนี้บ่เห็นหลายเฮ้ย บัดถือ มื้อใดถือโทรศัพท์ยามใดหามินบ่ บ่เห็นโลด เพราะว่ามาเอาควายลงมากินน้ำนาอีกกวาง มันจะมาหากินปลาขอน น้ำขอนจังซี่ล่ะ บ่มีปลาดอก มันมาหากินเนี่ย ตามภาษานกหั้นเด้อค่ะ สิลงมาเอาควายไปผูกใส่บ่งเกี่ยวข้าวออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเอาเขา ขนเขากองเนี่ย เอาควายไปผูกไว้พุ้น มันจังบ่ยากเวลาเคี่ยน เวลาเกี่ยวข้าวนำเบิ่งควายนำหั้นนะ อันนี้ควายอยู่หม่องหนึ่ง คนอยู่หม่องหนึ่ง ขึ้นไปเกี่ยวข้าวก็ย่างมาไกลมาเอาควาย ควายลงน้ำ ควายกินน้ำแล้วก็ย้ายมานะ สิเอาขึ้นไปไว้แปะเถียงพุ้นแหละ หม่องเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่หญ้าแถวนี้ก็หลายอยู่ มาหาบ่กิน มันเป็นหญ้าแก่ หลายหลายหญ้านี่ แต่มันก็ขี้ตมแน่ หญ้าแก่แน่ นี่ย่างมาใส่ละ หัวเห็นย่างมาใส่ละ ขึ้นไปเทิงเนาะ กินต่อเฟือง ยูทูบ พากันขึ้นไปกินต่อเฟือง โอ้ สะหงกันละ พากันไปกินต่อเฟืองซะ หญ้าหลายอยู่ พอพากันเด็บ หญ้าแก่ก็บ่ติดอกพี่น้อง แต่เฮากิน เฮาอยากกินแซ่บๆ ไปพี่น้อง เตรียมเอาขึ้นไปผูกพุ้นก่อนเด้อ เอาขึ้นเบิดสองโต เกี่ยวหลายเติบเลยพี่น้อง เอาควายขึ้นมาเทิงพุ้น เอาควายขึ้นมาแปะเถียง เกี่ยวบักหลายเติบตั้งตอนแลง หลายกว่ามื้อเช้าบ่จักเนาะก้อย เกือบส่ำเช้า เพราะว่าหลายกว่ากัน หลายกว่าบ่ เกี่ยวจนบิดกกขาม มื้อเช้านี่มาสวยก็มันก็เลยบ่ได้หลายเนาะ หลายเติบ มื้ออื่นนี่แล้วเบื้องนี่ มื้ออื่นสิมาแต่เช้าอีก แล้วก็พี้เกี่ยวฮอดพี้ แถวล่มนี่มันค่อยเกี่ยวเบิด แถวล่ม แถวล่ม ไคดอกมันบิด แถวล่ม ล่มบ่หลาย คันล่มหลายมันสิเจ็บแอวแฮง อันนี้ล่มมันบ่หลายปานใด มันเข้าล่มน้อยเดียว ไคแต่ว่าเข้าล่มบ่หลายนี่ แถวนี้มีแต่เข้าล่ม สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้อง ค่ำเด้ สิฮอด 5 โมงแล้ว มื้อนี้เกี่ยว เกี่ยวยามแลงมันม่วนแน่ เพราะว่ามันบ่แดด มันก็ลมแน่ คันยามมื้อเช้า คันเกี่ยวเช้าโพดก็น้ำหมอก สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม แต่ว่างัวควายกะเอาผูกอยู่นี่แหละ เพราะว่าเอาขึ้นมาแต่เบื้องลุ่มเลย ควายอิ่มแฮงเพิ่นกินนะ ต่อเฟืองมันก็ได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศ